มาเลยครับ มัดรวมมาให้แล้ววันนี้นะครับสายแฮชแบ็ก5ประตูห้ามพลาดเลยวันนี้รวมยาริสไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 เท่านั้นเองฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง ตามมารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่หรือว่าสาขา 3 ของเรานั่นเองนะครับสาขาใหม่เนี่ยตั้งอยู่บนถนนสุวินทวงศ์นะครับใครที่อยู่ไม่ไกลมากก็สามารถเดินทางเข้ามาได้อยู่ติดกับซอย 46 นะสุวินทวงศ์ 46 นะครับก็อยากจะให้มาเพราะว่าที่เนี่ยสต็อกรถเยอะกว่าสาขาแรก แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีรถทยอยเข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะฮะก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆมาอัปเดตนะครับในส่วนของโซนที่เป็นยาริส5ประตูแฮชแบ็กเรียกได้ว่าเอาใจสายแฮชแบ็กสาย 5 ประตูเลยวันนี้ผมจะพามาดูตอนนี้มีจอดอยู่หน้ามา 6-7 คัน เดี๋ยวพาดูทุกคันเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ละคันแล้วก็เลขไมล์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตนะผมจะเริ่มจากคันที่ผ่อนสบายก่อนก็แล้วกันนะพี่ๆนะใครที่รายได้ไม่สูงมากประมาณสัก 12,000นะฮะรายได้ 12,000 อยากจะมีรถแฮชแบ็กหรือว่ารถยาริสไปใช้งานเนี่ยมาเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากคันแรกก่อนเลยคันนี้บอดี้มาเป็นสีดำถือว่าโฉมนี้ได้รับความนิยมมากตอนนี้ในสต็อกเนี่ยผมมีประมาณ 30 คันนะพี่นะโฉมนี้นะ 30 คันมีให้เลือกทุกสีใครอยากได้โฉมนี้สีไหนก็แล้วแต่ติดต่อเข้ามาได้ราคาประมาณ 400,000 บวกลบอย่างคันนี้นะครับเป็นตัว 1.2 รุ่นสปอร์ตปี 2021 นะฮะคันนี้นะเลขไมล์เนี่ย 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับกับราคาค่าตัว 409,000 บาทนะคันนี้รายได้ 15,000 สามารถออกได้คนเดียวจบนะครับไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำเลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,800 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ 7,800 นะปี 2021 เลขไมล์ 20,000 โลนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงดีกว่าคันนี้ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับด้านในตัว 1.2 สปอร์ตปี 2021 ภายในเขามาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วแบบนี้นี่นะฮะตัวปีกเบาะแน่นๆ ตึงๆ แบบนี้นะครับปีกไม่มีล้มนะเบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็หน้าจอกล้องถอยแอร์ออโต้ให้มาครบแล้วสำหรับตัวปี 2021 นะครับขออนุญาตคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดของโครงสร้างนะครับจะพาดูอัปเดตสต็อกยาริสนิดนึงนะฮะในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยสบายใจได้นะครับรถทุกคันที่เพชรยนต์ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับตรงนี้รับประกันโครงสร้างให้ไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะด้านท้ายช่องเก็บสัมภาระประมาณนี้ก็เป็นสไตล์แฮชแบ็กเบาะหลังสามารถพับได้ทุกคันอยู่แล้วที่ผมพาดูวันนี้ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับคันนี้ขอสรุปรายได้ 15,000 นะฮะรายได้ 15,000 ผ่อนประมาณ 7,800 ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคันที่ราคาย่อมเยาลงกว่านี้นิดนึงแต่ว่ายังคงได้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูเหมือนเดิมนะครับคันนี้เนี่ยรายได้แค่ 12,000 ก็ออกได้แล้วนะฮะมาเลยบอดี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับจริงๆถ้าเกิดงบประมาณนี้นะรายได้ประมาณ 12,000 เนี่ยผมมีให้เลือกอยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับยังไงติดต่อเข้ามาก่อนได้ว่าอยากได้สีไหนนะครับมีสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์นะครับคันนี้เป็นยาริส 1.2 รุ่นมิดนะพี่นะปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลราคาค่าตัวของเขา 469,000 คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาท นั่นหมายความว่ารายได้ตั้งแต่ 12,000 ขึ้นไปนะพี่นะ สามารถเป็นเจ้าของรถแฮชแบ็กได้นะครับ เข้ามาติดต่อได้เลย หรือว่าติดต่อเบอร์ด้านล่างโทรมาหาเต้ได้นะครับภาพรวมคันนี้เดี๋ยวดูด้านในนิดนึง 1.2 รุ่นมิดก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ภายในไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะมาเป็นเบาะผ้านะครับ หน้าจอยังคงให้มาเหมือนเดิมนะครับ มีหน้าจอให้มากล้องถอยมีให้มานะครับพวงมาลัย multifunction เหมือนกันเลยนี่ รายได้ 12,000 คันนี้จบแน่นอนผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ ด้านท้ายก็สวยน่าใช้เหมือนกันนะฮะตรงนี้มีถุงอะไรมาด้วยนะครับอ๋อจะเป็นชุดเครื่องมือนะ ชุดป่าฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะฮะอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบเหมือนกับป้ายแดงนะพี่ๆนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวโฉมหน้าใหม่กันบ้างดีกว่า เพราะมีหลายคันนะต้องรีบไปนิดนึงอ่ะใครอยากได้ตัวหน้าใหม่นะครับ ไม่อยากออกป้ายแดงหนึ่งเลยคือป้ายแดงเนี่ยพี่ต้องวางดาวนะฮะแต่มาหาผมไม่ต้องใช้เงินดาวนะครับคันนี้รายได้ผมขอประมาณสัก 16,000นะฮะรายได้ 16,000นะเข้ามาฟรีดาวได้เลย คันนี้เป็น New Yaris นะครับโฉมหน้าใหม่หน้า Hammerhead คันนี้เป็นตัว 1.2 รุ่น Smart นะครับ ราคาค่าตัว 489,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,000 ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ ดูด้านในนิดนึงตัว Smart นะครับ ตัวนี้ถือว่าได้รับความนิยมสุดสำหรับยาริสตัวใหม่นะครับ ตัว Smart จะขายดีสุด เพราะว่าเขาจะมีในเรื่องของตัวปุ่มสตาร์ทมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยมาเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้ นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย 50,000 โลคันนี้ไมล์50,000นะครับ หน้าจอ Air Auto มีมาให้แล้วนะครับ ครบเลยตัว Smart ถือว่าพร้อมใช้งาน กล้องทงกล้องถอยให้มาพร้อมใช้ ใหม่มากนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะพี่นะ 489,000 คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ประหยัดจากป้ายแดงแน่ๆ หลักแสนนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านท้ายไม่ค่อยแตกต่างอะไรนะสำหรับตัวเก่ากับตัวใหม่ ก็จะมีตัว ชุดเขาเรียกว่ากันชนหลังที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าไฟท้ายกับช่องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แบบนี้ อยากให้เข้ามาดูก่อนนะฮะใครที่มองหายาริสอยู่ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปบ้างสำหรับคนที่อยากได้ยาริสหน้าใหม่นะครับ แต่ว่าอยากได้ราคาถูกลงกว่านี้อีกมีให้นะครับ อยากได้ราคาถูกลงกว่านี้อีกมีให้มาเลยคันนี้นะครับ ถูกลงกว่าคันเมื่อสักครู่นี้ 10,000นะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน คันนี้เป็นตัว 1.2 รุ่นสปอร์ตนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับพี่ๆที่ จะไปออกป้ายแดงเนาะแล้วก็อยากจะมาดูมือ 2 ให้ประหยัดงบ คันนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 500,000 กว่าเกือบ 600,000นะครับ มาหาผมเหลือ 479,000 คันนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 7,000 โลนะฮะ คันนี้ไฮไลท์เลยคือเลขไมล์ 7,000 โล warranty ศูนย์ยังเหลืออีกหลายปีเลยคันนี้นะครับ ปี 2023 เดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึง คันนี้ก็ผ่อนประมาณ 8,000 เหมือนกัน สำหรับใครที่อยากได้ไมล์น้อยนะฮะใครอยากได้ไมล์น้อยเข้ามาได้เลยคันนี้ไมล์ 7,000 479,000 นะฮะรายได้อยู่ที่ 16,000 เนี่ยเข้ามาเลือกได้เลยตัวหน้าใหม่นะครับ มีให้เลือกหลายคันสำหรับพี่ๆที่รายได้ 16,000 นี่ ด้านหน้าด้านหลังสวยใหม่เอี่ยมทุกคันนะครับสวยเดิมใหม่เอี่ยมทุกคันแล้วก็เรามีการตรวจสภาพให้ทุกคันมากกว่า274จุดนะครับตรวจให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับตัวรุ่นที่เป็นสปอร์ตกล้องถอยไม่มีมาให้นะพี่นะตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาจะทดแทนมาด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง2ตำแหน่ง นะครับก็มีเซ็นเซอร์มาให้แทนแต่ใครอยากจะอัปเกรดให้มันมีกล้องถอยเนี่ยแจ้งได้นะครับแจ้งได้เรามีทีมงานติดตั้งกล้องให้ได้ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคันถัดไปอีกหนึ่งคันนะครับมีค่อนข้างหลายคันเลยนะครับใครที่มองหายาริสอยู่เนี่ยติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนะครับโทรเข้ามาขอสายน้องเต้ได้เลยขอสายเซลเต้นะครับเดี๋ยวผมดูสต็อกให้นะคันนี้มาราคาย่อมเยาวกว่าคันเมื่อกี้อีกนะครับคันเมื่อกี้พาดูเลขไมล์ 7,000 โล 479,000 พี่ๆใครมองว่าอยากได้ราคาถูกลงกว่านี้อีกผมมีให้คันนี้เลย 1.2 รุ่นสปอร์ตนะครับ 459,000 ถูกลงไปอีกนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 โลรถปี 2023 นะครับเดี๋ยวดูสภาพด้านในนิดนึงว่าคันที่ไมล์ 7,000 เมื่อกี้ กับคันที่เลขไมล์อยู่ประมาณสักคันนี้ประมาณ 4-5 หมื่นโลนะครับ สภาพภายในไม่ต่างกันเลยนะฮะไม่ได้มีตำหนิอะไรก็อยากให้พี่เข้ามาลองเปรียบเทียบก่อนคันนี้ประหยัดงบไปอีก 20,000 นะครับเลขไมล์ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าภาพรวมทั้ง body ด้านนอกทั้งด้านในสวยเดิมใหม่เอี่ยม warranty ศูนย์มีเหลือเหมือนกันนะครับ มีให้เลือกทุกแบบ วันนี้ที่ผมพามาดูเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะพี่นะจริงๆในสต็อกยังมีรถอีกนะครับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้นี่ด้านท้ายสวยเดิมขอแจ้งข้อมูลนิดนึงสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยเบาะหลังเขาจะพับเป็นแบบ 100% เลยนะฮะตรงนี้จะไม่สามารถแบ่ง 60 40 ได้นะครับสำหรับใครที่อยากใช้งานฟังก์ชันที่เบาะสามารถแบ่งกันพับได้เนี่ยอาจจะต้องมองเป็นตัวรุ่นสมาร์ทขึ้นไปนะครับหรือใคร อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้เลยหรือเดินทางเข้ามาที่นี่ได้นะเดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้มาดูคันสุดท้ายกันคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะฮะคันนี้เป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าเขามาเป็นตัวรองท็อปนะครับใครที่อยากได้ออปชั่นไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่างวดสักเท่าไหร่รายได้สูงหน่อยนะคันนี้รายได้อยู่ที่ 18,000 ขึ้นไปมาจัดคันนี้เลยนะฮะเป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันที่ออปชั่นค่อนข้างที่จะครบมากนะครับคันนี้เป็น New Yaris 1.2 รุ่นพรีเมียมตัวรองท็อปเลขไมล์อยู่ที่ 25,000 โล ราคาค่าตัว 529,000 ปี 2023 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทจะเห็นว่าด้านหน้าของเขานี่โลโก้ไม่เหมือนใครนะครับมีการเคลือบเรซินมาด้านในเนี่ยฝังเรดาร์ไว้นะครับช่วยในเรื่องของการแจ้งเตือนก่อนการชนแล้วก็แจ้งเตือนออกนอกเลน lane departure นั่นเองคันนี้ออปชั่นให้มาครบแล้วไฟหน้าอัตโนมัตินะครับมีไฟ daylight ต่างๆมาให้สวยงามเหมือนกับรุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงตัวรองท็อปมีอะไรพิเศษกว่าเพื่อนๆบ้างนะฮะ ด้านในนะครับถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยมองผิวเผินอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนัก แต่ถ้าพี่ๆเข้ามาดูตัวจริงเนี่ยมาลองจับวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะฮะหรือว่าตัวเบาะเนี่ยวัสดุเขาจะค่อนข้างพรีเมียมกว่าตัวรุ่นอื่นนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลังตัวนี้ได้มาเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอเนี่ยสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นี่ใครที่อยากได้ในเรื่องออปชันคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันที่ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่อยากได้ออปชันเยอะนะครับมาดูด้านหลังนิดนึง นะฮะด้านหลังตรงนี้ ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ได้แตกต่างอะไร มีต่างกันแค่ตัววัสดุตัวเบาะเท่านั้นเองนะครับ ใครที่มีความสงสัยเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาดูได้นะ มาเปรียบเทียบได้เลย เพราะว่ามาหาผมเนี่ยต้องบอกว่ามีให้เปรียบเทียบทุกรุ่น พี่ๆเข้าไปป้ายแดง มีตัวอย่างให้ดูแค่คันเดียวรุ่นเดียว แต่ถ้าเข้ามาหาผมนะฮะมีให้พี่ดูตั้งแต่รุ่นสปอร์ตรุ่นสมาร์ทจนถึงรุ่นพรีเมียมเลย สามารถมาเปรียบเทียบได้ว่ามันแตกต่างกันแบบไหนนะฮะแล้วก็พี่ๆเหมาะกับการใช้งานแบบไหนมากกว่ากันนะครับนี่ด้านหลังตรงนี้ เหมือนกันทุกคันนะครับ สภาพสวยเดิมหัวน็อตไม่มีขยับ รับประกันให้ในส่วนของโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแถมให้ 1 คันก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เป็นแบรนด์ Honda แล้วก็อยากได้เป็นตัวรถแฮชแบ็กนะครับ คันนี้ผมอยากแนะนำเลย คันนี้เป็น Honda City 1.0 รุ่น SV ปี 2022 นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่ารองท็อปนะ SV ถ้าไม่นับตัว RS RS เนี่ยคือเป็นตัวพิเศษตัวท็อปแล้วนะฮะ คันนี้ก็ถัดมาจาก RS เป็นตัว SV ออปชั่นครบ 449,000 คันนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาท ใครอยากได้แบรนด์ Honda อยากได้เป็นตัวรองท็อป เข้ามาดูได้เลย ราคาดีมากสำหรับคันนี้นะฮะ แล้วก็ SV เนี่ยออปชันด้านในต้องบอกว่าให้มาครบมากๆ พี่ๆดูเบาะนะ ทรงเบาะเหมือน Accord เลยนะฮะ ได้เฉพาะตัวท็อปนะเบาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกล่อน วัสดุเนี่ยให้มาพรีเมียมมาก ออปชันครบหน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ทุกอย่างให้มาครบแล้ว สำหรับใครที่อยากได้แบรนด์ Honda มีให้เลือกเหมือนกันนะฮะเดินทางเข้ามาได้เลยหรือว่า อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะฮะอยู่ต่างจังหวัดติดต่อเข้ามาได้เหมือนกัน ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ เข้าไปเซ็นที่หน้าบ้านหรือว่าที่ทำงานได้ ตรงนี้เดี๋ยวผมบริการให้นะครับ แล้วก็เรื่องของการส่งมอบสามารถส่งด้วยรถสไลด์ได้นี่ด้านหลังสวยเดิม space ต่างๆ กว้างใหญ่มากนะครับ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะสำหรับ Honda City ด้านท้ายผมมองว่าค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะฮะดูสวยงามมาก ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guide เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ กล้องถอยมีมาให้ แล้วก็ ด้านหลังก็ใกล้เคียงกับยาริสแต่ผมมองว่าตรงนี้อาจจะแคบกว่านิดนึงนะฮะช่วง slope ด้านหลังตรงนี้อาจจะจุของได้น้อยกว่ายาริสประมาณหนึ่งนะครับอ่ะรถแฮชแบ็กจริงๆผมมีมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปก็ฝากพี่ๆไว้ประมาณนี้ก่อน วันนี้จะมาอัปเดตหลักๆ คือในเรื่องของรถแฮชแบ็กที่เป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ พาดูแค่ส่วนเดียววันนี้นะครับพอหอมปากหอมคอ แต่ใครอยากได้รุ่นไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้โทรเข้ามาหาเซลเต้ได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ หรืออยู่ไม่ไกลมากอยากให้เข้ามาดูบรรยากาศนะครับรถเยอะมากๆ มาลองเดินดูเดินเลือกนะครับลองสัมผัสลองขับก่อนเผื่อจะได้ตัดสินใจได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับ